อ่ะ พี่น้องครับผม พามาเบิ่งตอกนะครับ ที่สั่งไว้นะครับ จากอาจารย์วุฒินะครับ มาตอนประมาณ 4 โมงครึ่งนะครับ ได้รับแล้วผมก็เอาไว้ในรถเลยนะครับ ก็ไปเฮ็ดงานนะครับ เฮ็ดงานออกงานมาก็กินข้าวกินน้ำแล้วก็ไปกรีดยางต่อพี่น้องนะครับ บ่มีเวลามาเบิ่งนะครับ ก็ตอกมาแล้วประมาณ 4 โมงครึ่งนะครับ ก็นี่ก็ 3 ทุ่มกว่าๆ พี่น้องนะครับ ตอกอันนี้ก็สั่งไปนะครับ บ่รู้ว่าโดนบ่โดนพี่น้อง ก็บ่ได้ไปเร่ง บ่ได้ไปนั่นอาจารย์วุฒินะครับ เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดตามคิวของเพิ่นนะครับ ก็ฮอดคิวเฮายามใดเฮาก็จั่งค่อยเอาพี่น้องนะครับ เพราะว่าผมก็เข้าใจอยู่นะครับ ว่าตอกของลาวที่ลาวเฮ็ดน่ะก็คือลาวเฮ็ดงานพร้อมนะครับ แล้วก็เฮ็ดงานแล้วก็ลาวเลี้ยงลูกลาวนำนะครับ ก็บ่ได้ว่าหยังครับ ก็ได้มาแล้วครับ มื้อนี้ก็สิมาเปิดนะครับ เปิดให้เบิ่งนะครับ อันนี้ผมแกะเทปแล้วนะครับ ก็ลุ้นเบิ่งนำกันพี่น้องนะครับ นี่ครับด้ามนะครับ ด้าม อันนี้เป็นด้ามสีเหลืองนะครับ เบิ่งยามมื้อคืนพี่น้อง นี่ครับผม อันนี้เป็นไม้ เป็นติวพี่น้องนะครับ เป็นไม้เก่า ลาวบอกว่าเป็นไม้เก่าพี่น้องนะครับ ผมมักแต่เก่าๆ นะพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวผมสิสั่นให้เบิ่งนะครับ อันแรกที่ผมเอาออกจากกล่องจากกระบอกนะครับ ฟังเสียงเบิ่งพี่น้องนะครับ สั่นกะทั้งถือกล้องนำพี่น้อง บ่ถนัด อ่ะ ลุ้นเบิ่งอีกอันหนึ่งครับ อันนี้เป็นด้ามสีเหลืองครับผม นี่ครับ วางไว้ก่อนนะพี่น้อง อันนี้บ่ทันได้แกะผ้าเทปนะครับ เดี๋ยวผมขอเวลาแกะสักครู่พี่น้อง เดี๋ยว เอาไว้ในกล่อง หนีบไว้ครับ อ่ะ หนีบไว้พี่น้อง แกะเรียบร้อยพี่น้อง อ่ะ เบิ่งนำกันครับ อันนี้เป็นด้ามสีขาวครับผม เป็นสีขาว โอ้ย สวยงามพี่น้องเอ้ย เห็นแต่ด้ามแล้ว อันนี้ก็เป็นไม้เก่าคือกันครับผม สีดำ ขนาดยามคืนสีดำดีครับ นะครับ เดี๋ยวลองฟังเสียงเบิ่งครับ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บไว้ท่อที่ลาวใส่มาให้ก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัย เพื่อความนั้น ลาวใส่ท่อมาให้อย่างดีเลยครับ มาฟังเสียงพี่น้อง ด้ามสีขาวๆ นะครับ ยามคืนพี่น้อง 3 ทุ่มนี่ เอาฟังเสียงมาครับอันนี้ โอ้ เสียงใสดีครับพี่น้อง อันนี้ด้ามสีเหลืองๆ เสียงคล้ายๆ กันนะครับ แต่ผมว่าตัวนี้สิเสียงใสกว่านะครับ ละเอียดกว่านะพี่น้อง กะความคิดผมนะ นี่ครับ เดี๋ยว นี่ครับ สองคู่พี่น้อง ด้ามสีเหลืองกับด้ามสีขาว เดี๋ยวสิไปเอาคู่อีกสองคู่มาให้เบิ่งพี่น้อง นี่อันที่ได้มาก่อนนะครับ เป็นอันแรก อันนี้ก็ได้หนูแล้วครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นด้ามสีขาว อันนี้ก็ได้หนูแล้วครับผม นี่ครับ อันคู่เก่านะครับ สองคู่ อันนี้คู่ใหม่ บ่ทันได้ไปลองเบิ่งครับผม เดี๋ยวไปลองนะครับ มื้ออื่นพุ้นล่ะ บ่ได้กรีดยางพี่น้อง สวยงามครับผม อ่ะ ค่อยไปลุ้นนำกันนะครับ โอเคครับ ตอกพิฆาต หนูสะดุ้ง